โปเกมอนโอเมก้ารูบี้ พากย์ไทยจริง ๆ นะ ตอนที่ 3 ช่วยมิตสึรุคุงจับโปเกมอน นึกว่าตัวเองกำลังสเก็ตรอยเท้าโปเกมอนหายาก กลายเป็นว่าเป็นรอยเท้าของฉันซะงั้น ถนนหมายเลข 102 ถนนหมายเลข 102 เทรนเนอร์มากมายมารวมตัวกันที่ถนนนี้ ด้วยความหวังว่าจะพบกับโปเกมอนในป่า ถนนหมายเลข 102 ทิศตะวันออกไปโคโตกิทาวน์ จิกุซาคุมะ โปเกมอนทานุกิจิ๋ว ประเภทปกติ จิกุซาคุมะจะเดินไปทุกที่อย่างกระสับกระส่ายตลอดเวลา โปเกมอนตัวนี้ทำเช่นนี้เพราะมันอยากรู้อยากเห็นมาก มันสนใจทุกสิ่งที่มันบังเอิญเห็น ถ้าพี่มีโปเกมอนมาด้วย แปลว่าพี่คือโปเกมอนเทรนเนอร์อย่างเป็นทางการ ปฏิเสธคำท้าของผมไม่ได้หรอกนะ ผมแพ้ ผมน่าจะฝึกมามากกว่านี้ พี่ฟังนะ ถ้าพี่เก่ง พี่ควรจะบอกผมตั้งแต่แรก ไทเนโบ โปเกมอนลูกโอ๊กประเภทหญ้า ไทเนโบจะยึดตัวเองเข้ากับกิ่งไม้โดยใช้ส่วนบนของหัว ดูดความชื้นจากต้นไม้ขณะห้อยตามกิ่งไม้ ยิ่งดื่มน้ำมากเท่าไหร่ ร่างกายของโปเกมอนตัวนี้ก็จะยิ่งเงางามมากขึ้นเท่านั้น ฮ่าฮ่า ตาเราจ้องกันแล้ว ผมจะจัดการพี่ด้วยโปเกมอนแมลงของผม โอ้ ร่วงหมดเลย ถ้าพี่มองตาเทรนเนอร์ พี่จะต้องท้าดวล มันเป็นกฎ คือผมตัวไม่สูง ก็เลยตัวจมไปกับหญ้าสูง หญ้ามันแยงจมูกผม แล้วก็ <laughs> ฮ่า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 ชิว พี่ก็เพิ่งเป็นเทรนเนอร์เหรอ งั้นเราก็มือใหม่ทั้งคู่เลย ผมท้าดวลพี่เพราะคิดว่าผมเอาชนะพี่ได้ ผมยังไม่เคยชนะเลย หวังว่าสักวันผมจะชนะบ้างนะ ถนนหมายเลข 102 ทิศตะวันตกไปโทกะซิตี้
เราจะชนะต่อไป และตั้งเป้าที่จะเป็นสุดยอดเทรนเนอร์ ช่วยฉันต่อยอดงานหน่อยนะ จบที่ฉันต่อยอดงานให้นายซะงั้น เฮ้ย เป็นไงบ้าง ยูกิ นายได้ใช้ DexNav ของนาย แล้วก็ฝึกจ้องจนชำนาญหรือยัง หวังว่านายจะเช็คดูหมวดตรวจจับของ DexNav แล้วนะ มันจะตอบสนองต่อโปเกมอนในพื้นที่ เพราะงั้นเลยมีประโยชน์มากเลย ดูข้างบนสิ ยูกิ พวกนั้นคืออาเกฮันใช่ไหม เดี๋ยวเราเช็คใน DexNav ของเราอีกทีเพื่อความชัวร์ แต่ว้าว พวกเราผ่านถนนหมายเลข102สำเร็จแล้วเนาะ แล้วว่ามันจริงมากเลยที่เวลาผ่านไปเร็วตอนเราอยู่กับเพื่อน โอ้ เห็นแล้ว นั่นโทกะซิตี้นี่นา ยูกิ พ่อของนาย แกเป็น gym leader ของโทกะยิมใช่ปะ บางทีเราว่าจะลองไปท้าดวลแกด้วยนะ หลังจากที่เราฝึกโปเกมอนของเรามามากกว่านี้ เราว่าเราไปก่อนนะ ยูกิ แล้วเจอกันใหม่นะ
โทกะซิตี้ โทกะซิตี้ เกลือจะปนอยู่ในอากาศในเมืองนี้ ซึ่งอยู่ติดกับชายฝั่งทะเล มีโปเกมอนเซ็นเตอร์ โปเกมอนมาร์ท โทกะซิตี้ยิม คอมตรงนั้นมีระบบจัดเก็บโปเกมอน คนที่ทำขึ้นมาจะต้องเป็นจอมเวทวิทยาศาสตร์แน่ๆ
มีประเภทของโปเกมอนเยอะแยะเลย ทุกประเภทมีจุดแข็งและจุดอ่อนต่อประเภทอื่น บางทีการ battle จะง่ายขึ้น หรือยากขึ้นตามประเภทของโปเกมอนของนาย ยกตัวอย่าง คิโมริของนายเป็นประเภทหญ้า จะแข็งแกร่งเมื่อเจอกับประเภทน้ำหรือดิน แต่จะอ่อนแอถ้าเจอประเภทไฟ
ผมป้อนโอรันเบอร์รี่ให้โปเกมอนกิน แล้วมันก็ฟื้น HP สวัสดีเทรนเนอร์ เธอมีรอยยิ้มที่วิเศษเลย ถ้าเธอใช้เพลนัฟในโปเกนัฟของเธอ ฉันแนะนำเลยว่าให้เธอเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ โทกะซิตี้ ที่ซึ่งผู้คนผสมผสานกับธรรมชาติ
มิตสึรุหายไปไหนเนี่ย เขาควรจะเดินทางไปชิดาเกะทาวน์ได้แล้วนะ
ไม่เลวเลย เป็นการ battle ที่ดี ขอบคุณครับ กลับมาท้าทายฉันใหม่ได้เสมอนะ ฉันจะรอเห็นเธอและโปเกมอนของเธออีกครั้งเมื่อพวกเธอเก่งขึ้น ได้เลยครับ ขอบคุณครับ ผมจะไปฝึกพิเศษกับโปเกมอนของผม แล้วก็จะมาท้าทายยิมนี้อีกครับ ขอบคุณสำหรับการ battle ครับ เซนริซัง หืม อ้าว ยุกินี่ ย้ายมาเสร็จแล้วงั้นเหรอ เข้าใจละ งั้น เพราะว่าเราไม่ควรยืนคุยกันข้างนอกตรงนี้นะ เข้าไปข้างในกันหน่อยไหม เราจะได้คุยกันในยิม รู้ไหม พ่อตกใจเลยที่ลูกเดินทางมาที่นี่ด้วยตัวเอง เข้าใจแล้วละ ลูกเริ่มต้นอย่างดีกับทีมของลูกนะเอง งั้นพ่อเดาว่าลูกกำลังจะเป็นเทรนเนอร์แบบพ่อสินะ ยูกิ งั้นก็เป็นเรื่องให้ตั้งตารอเลย ขอโทษนะครับ ผมอยากจะได้โปเกมอนครับ หืม เธอคือมิซึรุคุงใช่ไหม ค่ะ ครับ ผมควรจะไปอยู่กับญาติของผมในชิดาเกะทาวน์สักพัก แต่ผมคิดว่าตัวเองคงจะเหงามาก ก็เลยอยากพาโปเกมอนไปกับผมด้วยครับ แต่ผมไม่เคยจับโปเกมอนได้ด้วยตัวเองเลย ไม่มั่นใจด้วยว่าทำได้ไหม เข้าใจแล้ว ยูกิ ได้ยินแล้วใช่ไหมลูก ลูกไปกับมิซึรุคุงนะ แล้วช่วยเขาจับโปเกมอนให้ได้อย่างปลอดภัยด้วย มิซึรุคุง อ่ะ นี่ ฉันจะให้เธอยืมโปเกมอนของฉันตัวหนึ่ง โอ้ ว้าว โปเกมอนของคุณเหรอครับ เอามอนสเตอร์บอลไปด้วย ทีนี้ทำให้เต็มที่นะ ค่ะ ขอบคุณครับ เซนริซัง ยูกิ นายจะมากับผม ใช่ไหม ยูกิ โปเกมอนซ่อนตัวอยู่ในหญ้าสูงแบบนี้ ถูกไหม จ้ะ ช่วยอยู่ตรงนั้นเพื่อดูว่าผมจับได้อย่างถูกต้องไหมด้วยนะ ว้า ว้า คิกุซากุมะ ผมเลือกนาย คิกุซากุมะ ใช้ท่าพุ่งเข้าชน คิกุซากุมะ พุ่งเข้าชน ผมควรจะพยายามทำให้โปเกมอนอ่อนแอก่อนที่ผมจะโยน Monster Ball ถูกไหม ผมเพิ่งอ่านมาจากในหนังสือ ไปเลย Monster Ball ผมทำได้ นี่คือโปเกมอนของผม ขอบคุณมากนะยูกิ กลับไปที่ยิมกันเถอะ เป็นไปได้ดีไหม ครับ ผมทำได้ ขอบคุณครับ ขอคืนโปเกมอนที่ยืมไปนะครับ แล้วก็นายยูกิ ขอบคุณมากๆนะ ที่มาด้วยกับผม ต้องขอบคุณทั้งสองคนเลยที่ทำให้ผมจับลัสได้ ลัสที่เป็นของผมจริงๆ ผมจะดูแลมันอย่างมีค่าที่สุดตลอดไป โอ้ ผมรู้แล้ว มันอาจไม่มากเท่าไหร่สำหรับความขอบคุณ แต่ ยูกิ ขอเราดูโปเกนัฟพลัสของนายแป๊บหนึ่งได้ไหม โอเค และ เรียบร้อย มิซึรุอัปเดตโปเกนัฟพลัสของยูกิ คุณสามารถใช้ฟีเจอร์ PlayNav บนโปเกนัฟพลัสของคุณ ผมอ่านในหนังสือวิธีใช้ PlayNav เพื่อดูแลโปเกมอนและฝึกพวกมัน แล้วยังมีสิ่งที่เรียกว่า PSS ที่นายสามารถไปเจอกับเทรนเนอร์คนอื่นๆ และ battle กับเพื่อน แล้วก็ทำอย่างอื่นอีก ผมอยากจะมีโปเกมอนของผมมานาน และทำอะไรอย่างนั้นด้วยกัน ผมก็เลยมีแอปพวกนั้นในโปเกนัฟพลัสของผมเป็นชาติเลย น่าอายจังเลยเนาะ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่ด้วยกันกับลัส นายเองก็เต็มที่ด้วยเหมือนกันนะ ยูกิ โอ้ แม่รอผมอยู่นี่นา ผมต้องไปแล้วล่ะ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะ ยูกิ แล้วก็เซริสซังด้วยครับ เด็กคนนั้นคุ้มค่าที่จะจับตามองเลย แต่สำหรับตอนนี้ ยุกิ ถ้าลูกอยากจะเป็นเทรนเนอร์ที่เก่ง ฟังคำแนะนำพ่อนะ ก่อนอื่นไปที่คานาซูมิซิตี้ ที่อยู่ไกลออกไปจากเมืองนี้ ที่นั่นลูกควรท้าทาย gym leader ซูซูจิ นอกจากเธอก็ไปที่ยิมอื่นๆ แล้วก็เอาชนะ leader ของที่นั่นด้วย สะสมเข็มกลัดจากพวกเขา เข้าใจนะ แน่นอน พ่อเองก็เป็น gym leader เหมือนกัน มั่นใจเลยว่าสักวันเราจะได้ battle กัน แต่หลังจากที่ลูกเก่งขึ้นก่อนนะ ยุกิ ยังไม่ได้ไปลุยโปเกมอนยิมในคานาซูมิซิตี้เหรอ โทษทีนะ แต่พ่อไม่สนใจจะ battle กับเทรนเนอร์มือใหม่ มันไม่ท้าทายเอาซะเลย พ่ออยากให้ลูกเติบโตและเก่งขึ้น ก่อนจะคิดว่าควรพาลูกไป battle ไหม อย่างน้อยก็ เข็มกลัด4 อัน แล้วพ่อจะลุยกับลูกเลย ยุกิ ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตาม ตอนต่อไปด้วยนะครับ